สวัสดีครับก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลิปนะครับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2560 นะครับ ตัวแรกก็คือเป็นการประกาศงบของตัว BTSGIF นะครับ ถ้าหากเรามาดูเนี่ยนะครับรายได้จากการลงทุนสุทธิเนี่ยก็ออกมาดีกว่าที่เราคาดไว้ 4.5% นะครับสาเหตุก็มาจากรายได้ในสัญญาซื้อและโอนสิทธิ์นะครับออกมาดีกว่าคาดนะครับรายได้ค่าโดยสารเนี่ยโต 3.7% นะครับมาจากผู้โดยสารที่โต 2.4% อยู่ที่ 238 ล้านเที่ยวนะครับแล้วก็ค่าโดยสารเฉลี่ยบวก 1.3% ที่ 27.90 บาทต่อเที่ยวนะครับต้นทุนรวมเนี่ย เพิ่มขึ้น 7.2% นะครับมาจากค่าใช้จ่ายฝ่ายทุนที่โตถึง 51.4% นะครับอันนี้ก็จากการลงทุนในการซื้อรถไฟฟ้าเพิ่มนะครับแต่ก็ต่ำกว่าที่เราคาดไว้ถึง157ล้านบาทก็เลยทำให้รายได้ในการ รายได้นะครับในสัญญาซื้อและโอนสิทธิ์ที่ BTSGIF นะครับรับเนี่ยโต 2.3% แล้วก็ดีกว่าที่ คาดไว้นะครับเป็น 4,576 ล้านบาทนะครับ หากค่าใช้จ่ายในส่วนของ BTSGIF นะฮะที่ลดลงไป 78% ก็ทำให้รายได้จากการลงทุนสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้น 11.5% นะครับก็ดีกว่าที่คาดไว้ 4.5% เมื่อรวมกับนะครับ กำไรสุทธิที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงจากการวัดมูลค่าลงทุนนะครับที่ลดลงไป 73.6% ก็ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยลดลงไป 10.4% year on year นะครับมีกำไรอยู่ที่ 4,849 ล้านบาทนะครับได้ประกาศจ่ายเงินปันผลสำหรับไตรมาส 4 ออกมานะครับอยู่ที่ 0.207 บาทนะครับต่อหุ้นนะครับ XD วันที่ 1 มิถุนายนและจ่าย 20 มิถุนายนนะครับ 60 ก็ทำให้ทั้งปีเนี่ยจ่ายปันผลรวมกันอยู่ที่ 0.772 บาทนะครับ ทางฝ่ายยังคงคาดการรายได้จากการลงทุนสุทธินะฮะซึ่งไม่รวมกำไรจากการวัดมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ 4,457 ล้านบาทไว้นะครับโดยคาดว่าปีนี้จะมีค่าใช้จ่ายฝ่ายทุนสูงขึ้นนะฮะจากการจ่ายชำระค่าซื้อรถไฟฟ้าตามสัญญาต่อเนื่องนะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 11.60 บาทนะครับยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะสำหรับตัว BTSGIF โรงพยาบาลราชธานีนะครับ RJH นะครับ ก็ประกาศกำไรในไตรมาส 1เนี่ยบวก 42.2% year on year แล้วก็ 62.6% Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 95 ล้านบาทนะครับสาเหตุก็มาจากรายได้นะฮะโตขึ้น 6.4% year on year มาอยู่ที่ 314 ล้านบาทกับ 2 นะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยอยู่ที่ 27.7% นะครับขยับขึ้นจากไตรมาส 4 ที่ 3% แต่ก็ยังอ่อนกว่าในปีก่อนนะครับที่ 29.2% อันนี้ก็จากต้นทุนแพทย์พยาบาลราคาแล้วก็ปริมาณการใช้ไปของ ยาเวชภัณฑ์ที่สูงขึ้นนะครับแต่ถ้าว่าในไตรมาสนี้เนี่ยบริษัทย่อยมีการบันทึกรายได้ภาษีเงินได้รอการตัดบัญชีเข้ามาราว29ล้านบาทบวกกับนะฮะ การดำเนินงานที่มีกำไรอยู่ที่ 4.1 ล้านบาทส่งผลให้บริษัท นะครับมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นดังกล่าวนะครับ ยังคงประมาณการกำไรปี 60 ไว้เช่นเดิมนะครับโดยแนวโน้มในไตรมาส 2 เนี่ยคาดผลการดำเนินงานจะดีขึ้น year on year แต่ยังคงลดลง Q on ย่อตัว Q on Q นะครับอันนี้ก็จากฐานที่สูงในปีก่อนประกอบกับเป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับผู้ป่วยบางส่วนมีการชะลอใช้บริการนะครับส่วนแนวโน้มในครึ่งปีหลังคาดจะดีกว่าครึ่งปีแรกเล็กน้อยนะฮะจากเป็นการเป็น High Season นะฮะกอบกับโรงพยาบาลเองมีการเปิดศูนย์ให้บริการเพิ่มในไตรมาส 2 นะครับรวมถึงขยาย Capacity ในโรงพยาบาลราชธานี 23 เตียงนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลราชธานีโรจนะอีก 6 เตียงนะครับโดยรวมน่าจะทำให้ผู้ป่วยเข้ามาใช้บริการสูงขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 1ครึ่งปีแรกนะครับตัวทีคงประมาณการกำไรสุทธิปี 60 ในที่ 196 ล้านบาทหรือโต 26.6% นะครับตามสมมุติฐานนะครับว่ารายได้จากกิจการโรงพยาบาลเนี่ยจะเติบโต 10% นะฮะส่วนแผนขยาย capacity นะครับอื่นนะครับอย่างเช่นศูนย์ RMI คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ต้นปี 61 อาคาร 9 ชั้นอยู่ระหว่างขอ EIA นะฮะแต่คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 61 นะครับ คาดผลการดำเนินงานทั้ง ผลการดำเนินงานทั้งปีนะครับยังขยายตัวเด่นนะครับประกอบกับราคาหุ้นปรับตัวลงค่อนข้างมากนะครับก็แนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานของตัว RJH เราให้ไว้ที่ 28 บาท ก็จบในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันนะครับ